สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงครับในรอบปี 2559 ได้เกิดเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับพี่น้องปวงชนชาวไทยก็คือการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ซึ่งก็นำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่พี่น้องประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้ร่วมกันแสดงถึงความจงรักภักดีในกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ทั้งกิจกรรมที่จัดแสดงถึงความอาลัยแด่พระองค์ท่านและกิจกรรมที่เราจัดเนื่องใน ครบ วันเสด็จสวรรคตในโอกาสต่างๆ ก็ได้รับความ ร่วมมือและความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมกับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาเป็นอันมาก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ อย่างไรก็ตามในรอบปีที่ผ่านมาจังหวัดนครราชสีมาเราอาจจะเผชิญปัญหาบางปัญหาเช่นปัญหาภัยแล้ง แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องก็ได้ร่วมกันฟันฝ่ากับทางภาคราชการ จนทำให้ไม่เกิดการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเลย ถึงแม้ว่าเราคาดการณ์ว่าจะมีหมู่บ้านที่จะต้องแจกน้ำในปี 2559 ที่ผ่านมาถึง 212 หมู่บ้าน แต่ด้วยการร่วมไม้ร่วมมือการกั้นฝายเพื่อเตรียมการแก้ปัญหาได้เก็บน้ำไว้ใช้ การระดมแก้ปัญหาก่อนที่หมู่บ้านจะขาดแคลนน้ำทำให้เรามีหมู่บ้านที่ต้องแจกน้ำจริงๆแค่ 89 หมู่บ้าน และในปีนี้เราวางแผนแก้ไขปัญหาใน 89 หมู่บ้านแล้ว เพราะฉะนั้น การแจกน้ำหรือเรื่องน้ำขาดแคลนน้ำน่าจะหมดไปภายในไม่ช้าในจังหวัดนครราชสีมา แล้วในปี 2560 นอกจากเราจะได้พระมหากษัตริย์ ในรัชกาลที่ 10 ซึ่งมีบุญญาบารมีจะมา ดูแลเป็นร่มโพล่มไทรให้พวกเราแล้ว ผมคิดว่าในภาพรวมของทั้งประเทศและจังหวัดนครราชสีมา พี่น้องก็คงจะมีความสุขมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการต่างๆของรัฐบาลที่ จะลงมาในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเป็น โครงการซึ่งกำลังดำเนินการอยู่โครงการหมู่บ้านละ 250,000 บาท ซึ่งตอนนี้พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาก็ร่วมกันดำเนินโครงการมีเม็ดเงินลงจังหวัดนครราชสีมา 934 ล้านบาท ซึ่งเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นอกจากนี้รัฐบาลยังมีการแจกเงินช่วยเหลือครัวเรือนผู้ประสบอุทกภัยครัวเรือนละ 3,000 บาท ซึ่งกำลังเร่งรัดแจกจ่าย นอกจากนี้ยังมีโครงการ จ่ายเงินและช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับครัวเรือนละ 3,000 และ 1,500 บาทนะฮะซึ่งตอนนี้ก็จะก่อให้เกิดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านในขณะเดียวกันในปีงบประมาณ 2560 ทางจังหวัดเองก็ได้รับงบยุทธศาสตร์จังหวัดซึ่งจะ แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องการเกษตรเรื่องการคมนาคมต่างๆก็คาดว่าจะทำให้พี่น้องมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในขณะเดียวกันนโยบาย หรือโครงการต่างๆสำคัญของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นโครงการมอเตอร์เวย์หรือรถไฟรางคู่หรือรถไฟความเร็วสูงซึ่งก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์ก็จะลงมือก่อสร้างในปี 2560 ต่างๆเหล่านี้จะสร้างความเจริญให้กับจังหวัดนครราชสีมาของเราในขณะเดียวกันพี่น้องจังหวัดนครราชสีมาก็จะได้โครงการต่างๆที่ทางจังหวัดทางรัฐบาลลงมาก็คิดว่าในภาพรวมปี 2560 พี่น้องจะมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมา จะดียิ่งขึ้นครับเพราะว่า เศรษฐกิจในทุกด้านมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมามากขึ้นอย่างมากมายนะครับอย่างไรก็ตาม ทั้งหมดทั้งปวงก็จะขึ้นกับความร่วมมือของพี่น้อง ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาครับที่จะต้องร่วมกัน ร่วมมือร่วมใจกันสร้างความสงบสุขสร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในตำบลหมู่บ้านเพื่อรองรับการพัฒนาต่างๆของทางรัฐบาลและของทางราชการครับผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องชาวนครราชสีมาที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับเราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันเพื่อสร้างความกินดีอยู่ดีสร้างความมั่นคงมั่งคั่ง และยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาครับ ในโอกาส ใกล้ถึงวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช 2560 กับผมเองต้อง ขออำนวยพร ถึงพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาและพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงโดยขออ้างอิงอำนาจถึงของคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพได้ดลบันดาลให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปี 2560 และก็ตลอดไปครับ และ ขออนุญาตฝากอีกนิดนึงครับเรื่องการเดินทางจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่เนื่องจากจะมีรถ ยานพาหนะวิ่งผ่านจังหวัดนครราชสีมาเป็นจำนวนมากแล้วก็จะมีพี่น้องทั้งนักท่องเที่ยวทั้งพี่น้องที่เดินทางกลับมาอยู่ในภูมิลำเนาซึ่งก็อาจจะมีการเดินทางอยู่ในพื้นที่จังหวัดเป็นจำนวนมากนะครับก็จะมี การ จราจรที่อาจจะคับคั่งไปสักนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าพื้นผิวจราจรเราคงรองรับกับปริมาณรถยนต์ไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับมีน้ำใจหนักนิดเบาหน่อย นะครับอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างก็อภัยซึ่งกันและกันถือว่าเป็นการ ทำบุญทำความดีในช่วงปีใหม่นะครับ เดินทางด้วยความ มีวินัยเดินทางด้วยความมีน้ำใจที่สำคัญคือ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ขับรถประมาทที่ผิดกฎจราจร ก็จะช่วยลด ปัญหาเรื่องการจราจรลดความปลอดภัยสร้างความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาทั้งจังหวัดได้ช่วยกันเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวต้อนรับนักเดินทางที่จะเดินทางผ่านจังหวัดนครราชสีมาช่วยให้ทางช่วยบอกทางช่วยเหลือในกรณีที่เขามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นรถเสียหรือต้องการความช่วยเหลือต่างๆขอให้พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาได้แสดงน้ำใจเข้าไปถามไถ่เข้าไปช่วยเหลือแล้วผมคิดว่าคนที่ผ่านจังหวัดนครราชสีมาเขาจะมีความสุขและเขาจะรัก ชาวโคราชตลอดไปขอให้โชคดีปีใหม่ครับขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปขอบพระคุณครับ
ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ